สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมดำริศวิริยกุลนะครับวันนี้มาจัดรายการ สัญจรที่กรมการกงสุลอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเรื่องราวสาระที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาให้ท่านผู้ชมใน 177 ประเทศรวมทั้งในประเทศไทยได้รับชมกันนะครับ ในทางช่อง TGN นะครับซึ่งถือว่าเป็นช่องที่มีคนไทยดูมากที่สุดในโลกนะครับ วันนี้สาระแรกนะครับขอเริ่มที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับคุณเก๋กนกพรแฟชเชอร์นะครับรายงานมาวัดญาณประทีปเมืองโอ๊กแลนด์นะครับ ได้จัดงานเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาและวันงานวันพ่อแห่งชาตินะครับนายพุทธพรนะครับอิ่มโตสารอุปทูตณกรุงเวลลิงตันนะครับไปเป็นประธานในพิธีแล้วก็พระราชกวีวรยานนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับโดยมีนักเรียนการศึกษานอกโรงเรียนนะครับของวัดญาณประทีปก็มาร่วมจัดชุดการแสดงรำถวายพระพรนะครับมีชาวไทย และชาวนิวซีแลนด์เข้าร่วมงานกันจำนวนมากครับสาระที่2ไปที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งนะครับได้จัดเทศกาลไทยในรูปแบบงานวัดนะครับที่โรงแรม JW Marriott ปักกิ่งนะครับปีนี้นายวิบูลย์คูสกุลนะครับเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งก็ได้เน้นเชิญชาวจีนรุ่นใหม่ที่เป็นแฟนคลับของสถานทูตแล้วก็สื่อมวลชนที่เป็นมิตรประเทศไทยนะครับมาร่วมงานกันประมาณ600คนนะครับซึ่งก็ตื่นตาตื่นใจกันมากนางอุรีรัตน์นะครับ รัตนพฤกษ์อัครราชทูตกล่าวว่าปีนี้คนชื่นชมบรรยากาศในงานวัดมากครับชาวจีนได้หัดรำวงกับวงดนตรีผสมผสานไทยสากลคณะคิดบวกศิลป์นะครับซึ่งเป็นรองแชมป์ Thailand Got Talent นะครับแล้วก็ได้ชิมอาหารเลิศรสจาก คณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนำโดยดร.นฤมลนันทลักษณ์แล้วก็ร้านอาหารไทยที่อร่อยในกรุงปักกิ่งอีก10 ร้านรวมทั้งได้ ลิ้มรสผลไม้ที่ส่งตรงจากประเทศไทยด้วยนะครับช่วงต่อไปพบกับนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีวันนี้ยังสนทนาต่อเนื่องนะครับกับท่านผู้จัดการทั่วไปบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสำนักงานโอซาก้าครับคุณณัฐกรชุนชาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเราคุยกันไว้ในเทปที่แล้วนะครับเรื่องการที่การบินไทยเนี่ยจะนำเครื่องบินนะครับแบบใหม่ล่าสุดเลยคือ 380 มาบินในเส้นทางบินโอซาก้ากรุงเทพนะครับ มีการประชาสัมพันธ์นะครับหรือว่าได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานใดบ้างครับในการเปิดเที่ยวบินนี้
ในการเปิดเที่ยวบิน 380 ที่โอซาก้านะครับเราได้รับความร่วมมือและก็อนุเคราะห์อย่างดียิ่งจาก Airport คันไซ International Airport นะครับ
อืม ครับ
คือเขาให้เงินสนับสนุนเราประมาณ 4 ล้านเยนนะครับแล้วก็
อืมครับ
ช่วยร่วมมือในการผลิต ของ
ที่ระลึก
ที่ระลึกฮะที่ระลึกเพื่อใช้สามารถโปรโมท
ครับ
380ซึ่งของเนี่ยจะไปขายในห้าง
ครับ
Loft ที่โอซาก้านะครับแล้วก็ห้างฮันคิวที่โอซาก้าด้วยพร้อมทั้ง
อ๋อครับ
สินค้าไทยช็อปด้วยจากเมืองไทยครับ
ปกติแล้วเวลาที่มีการเปิดเที่ยวบินใหม่ๆอย่างนี้คือทางสนามบินเขาก็จะให้ความร่วมมือช่วยเหลืออย่างนี้โดยเสมอเหรอฮะหรือว่า
ครับ ขึ้นอยู่
การบินไทย
กับความสำคัญครับเนื่องจากว่า
ครับ
380 ของการบินไทยเนี่ยเป็นregular flight flight แรกที่มาลงที่คันไซ
อืม
Airport
โอ้เขาก็จะตื่นเต้นกันมากดีครับ
เขาจะตื่นเต้นมากทั้งคน local ด้วยเขาจะตื่นเต้นเพราะไม่เคยเห็นเครื่องบินขนาดใหญ่ลำนี้มาก่อนในแถบคันไซ
อืม โอ้พูดถึงแล้วฟังแล้วน่าภูมิใจน่าปลื้มใจนะครับที่คนญี่ปุ่นเขาดีใจไปกับเราด้วยนะครับถือได้ว่าเป็นการร่วมเฉลิมฉลองที่ในปีหน้าการบินไทยจะบินเดินมาครบ50ปีกับการบินมาที่โอซาก้าด้วย
ฮะ ครับฮะ ครับผมฮะ ครับผม ใช่ครับครับเป็นการ
ใช่ไหมครับ
soft launch หน่อยๆฮะ
อืมครับคาดหวังยังไงครับกับการที่เราจะนำเครื่องลำใหญ่ที่สุดแบบนี้เนี่ยมาบริการในเที่ยวบินนี้
ในปัจจุบันนี้ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับ จำนวนปริมาณสำรองที่นั่งล่วงหน้าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 70% โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้โดยสารขาเข้าจากเมืองไทยเนี่ยมากกว่า
ครับ
75% เข้าไปแล้วนะครับในเครื่องบินที่
ครับ
380 ที่เราบริการก็คิดว่าน่าจะมีผลตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ
ครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้และก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะครับคุณเอิร์ธครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณครับกับท่านผู้จัดการทั่วไปนะครับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสำนักงานโอซาก้าครับคุณณัฐกรชุนชาขอบคุณมากครับครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
สิ่งต่างๆนั้นมีดีมีเสียอยู่ในตัวของมันเอง คนบางคนก็เหมือนกัน คนบางคนนั้นมองในบางมุม ก็ค้นพบสิ่งที่ดี แต่มองในบางมุมก็ค้นพบสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นเวลาเราจะมองจะวินิจฉัยอะไรต่างๆ ก็ตาม อย่ามองมุมเดียว พระพุทธองค์ทรงสอนเราว่า เวลาที่เรามองช้างต้องมองช้างทั้งตัว อย่าไปมองจุดใดจุดหนึ่ง แล้วเอาหนึ่งมาสรุปเป็นทั้งหมด เพราะวิธีคิดเช่นนั้นเป็นวิธีคิดแบบแยกส่วน ลดทอนความจริงออกเป็นส่วนๆทำให้เรามองไม่เห็นองค์รวม ด้วยวิธีคิดเช่นนี้เวลาเรามามองคนก็เหมือนกัน เราอย่าไปมองเฉพาะจุดที่เราอยากจะมอง เราควรจะมองจุดที่เราไม่อยากมอง แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาด้วย ถ้ามองอย่างนี้เราจะเห็นคนคนนั้นตรงตามความเป็นจริง ว่าคนหนึ่งๆนั้นแง่ดีก็มี แง่เสียก็มี แง่ไหนที่เป็นแง่ดีแง่งาม เรายกย่องเขาได้ แง่ไหนที่เป็นแง่ไม่ดีไม่งาม ถึงแม้เราไม่ยกย่องก็ไม่จำเป็นจะต้องไปด่าเขา แต่เราสามารถเอาด้านที่ไม่ดีไม่งามนั่นแหละ มาสอนจิตสอนใจตัวเองว่าจงอย่าเอาอย่างเขา
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านอรรณพ บุราณเศรษฐ์ค่ะ ท่านเป็นอัครราชทูตที่ปรึกษาณกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะให้ท่านเล่าเกี่ยวกับ ขอบเขตอำนาจความรับผิดชอบอะค่ะแล้วก็ คนงานที่ต่างชาติที่จะมาทำงานที่สวีเดนว่ายังไงบ้างคะท่าน
ครับ คือผมเป็นอัครทูตที่ปรึกษาของสถานเอกอัครทูตแห่งนี้นะครับ จริงๆแล้วก็กลั่นกรองงาน
ค่ะ
ทุกชิ้นนะฮะก่อนที่จะถึงท่านทูตนะครับ
ค่ะ
ก็ นอกนั้นก็เป็นเรื่องงานบริหารทั้งหมดเกี่ยวกับสถานเอกอัครราชทูตนะครับ งานที่ฉะนั้นเมื่อบอกกลั่นกรองงานทั้งหมดเนี่ยก็คืองานทุกอย่างทั้งที่เป็นวิชาการและทางด้านบริหารนะฮะ
อืมค่ะ
ตอนนี้ในส่วนที่เกี่ยวกับแรงงานนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมก็ทำโดยตรง คนทุกชาติทุกภาษานะครับ ทั้งอยู่นอก EU และใน EU ก็สามารถเข้ามาทำงานในสวีเดนได้นะครับ ตราบใดที่นายจ้างเขารับคุณเข้าทำงานก็มาทำงานได้นะฮะ
อืม
ส่วนงานที่จะทำงานอะไรได้บ้างนั้นก็ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบ EU นะฮะเขาเรียกว่า EU Employment Service นะฮะก็เข้าไปค้นดูกันได้นะฮะว่างานอะไรบ้างที่เขาอนุญาตให้ทำจากนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วในสวีเดนหากเป็นอาชีพซึ่ง เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับความเป็นความตายผมเรียก professional นะครับ
ค่ะ
เช่นทนายความพยาบาลครู นักแปลล่ามพวกนี้ทางสวีเดนก็จะมีการจัดสอบความรู้อีกชั้นหนึ่งคือถ้าต้องผ่านสอบตรงนี้ซะก่อนนะครับก็อีกชั้นหนึ่งที่จะมาทำอาชีพที่เป็น
ค่ะ
professional พวกนี้ได้
อืม
นะครับนะเมื่อท่านได้แล้วนะครับเข้ามาแล้ว สิ่งที่ท่านจะต้องใช้ต่อไปก็คือ work permit อันนี้จะสมัครออนไลน์หรือไปที่สถานเอกอัครราชทูตสวีเดนในประเทศของท่านก็ได้อย่างเราก็ไปที่กรุงเทพ
แล้วกฎหมายที่เนี่ยค่ะเคร่งครัดขนาดไหนคะสำหรับคนที่จะมาทำงานที่นี่
ส่วนใหญ่มันก็มุ่งเน้นไปที่ นายจ้างลูกจ้างนะฮะเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็มีกฎหมายของเขาก็คือมันมีสหภาพแรงงานคุมอยู่นะฮะในทุกสาขาอาชีพเนี่ยจะมีสหภาพแรงงานคุมอยู่
ค่ะ
เงื่อนไขก็ต้องเป็นไปตามที่ เขากำหนดนะฮะเช่นทำงานวันละอาทิตย์ละ40ชั่วโมงนะครับมีวันลาวันหยุดวันพักผ่อนนะครับเงินเดือนขั้นต่ำต้องได้เท่าไหร่อันนี้สำคัญนะครับเช่นมาเป็นช่างเสริมสวยเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่นะครับมาจะมาช่างประปาเงินเดือนเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะอันนี้ก็มีสหภาพเขาคุมคือให้สูงกว่านี้ได้แต่ต่ำกว่าที่เขากำหนดเนี่ยไม่ได้
อืม อืมค่ะแล้วก็เกี่ยวกับการประกันอะไรต่างๆค่ะเห็นที่ต่างประเทศเขาเข้มงวดมากเลย
นะ ใช่ใช่อันนี้ก็จะอยู่ในสัญญาจ้างนะในการประกันต่างๆก็ เขาจะให้สนับสนุนให้คนงานเนี่ยหรือลูกจ้างที่มาทำงานเนี่ยเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานนั้นๆนะเช่นเราเข้ามาทำเป็นช่างเสริมสวยนี่ก็เป็นสหภาพแรงงานเกี่ยวกับความงามความอะไรพวกนี้นะฮะแล้วเขาก็จะมีจัดบังคับให้ทำประกันภัยนะครับเราก็ต้องทำประกันภัยนะครับมีอะไรเขาจะได้ชดใช้ให้หมดนะครับอันนี้ก็
อืม อืม ค่ะ แล้วอย่างของประเทศไทยเนี่ยค่ะมีคนมาทำงานที่นี่บ้างไหมคะเช่นหมอทนายความอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ ส่วนน้อย
ไม่ค่อยมีฮะก็ดูอย่างแรกก็คือเรื่องภาษานี่ก็แย่แล้วต้องผ่านการสอบของเขา
สำหรับคนไทยที่จะมาเที่ยวที่เนี่ยคะท่านก็คือต้องท่านอยากจะเตือนอะไรหน่อยไหมคะว่าต้องทำให้ถูกกฎหมายเขายังไงบ้าง
ครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวสำหรับคนไทยที่มาเนี่ย
ค่ะ
ก็ ทาง คนสวีเดนเนี่ยเขายินดีนะที่คนไทยจะมาเที่ยวเพราะว่าเขาก็ชอบเราอยู่แล้วนะครับชอบประเทศไทยอยู่แล้วโดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์สึนามิ
ค่ะ ค่ะ
นะเขาก็ชอบประเทศไทยเป็นพิเศษเพราะเราช่วยเขาเยอะนะครับ
ค่ะ
คนไทยที่ปัจจุบันในหน้าร้อนเนี่ยก็จะมีคนไทยมาเที่ยวที่ในยุโรปเหนือเนี่ยมากจะเป็นแหล่งที่จะนิยมนะฮะจะแซงยุโรปกลางไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะก็มาเที่ยวกันเยอะตอนนี้มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับคนไทยเวลาเรามาแล้วเนี่ยมันจะมีพวกมิจฉาชีพนะครับซึ่งไม่ใช่คนสวีดิชนะฮะเขามาจาก
ต่างชาติอีกทีหนึ่ง
ต่างชาติคือยุโรปตะวันออกนะครับซึ่งมาอาศัยอยู่ในประเทศเนี่ย
ค่ะ
นะครับมาอาศัยอยู่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้มันจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพก็คือ เช่นหลอกถามทางท่านบ้างทำเป็นพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีบ้าง
อืม ค่ะ
นะพอท่านก้มลงไปมองแผนที่ที่เขาโชว์ให้ก็แผนที่ก็ปิดหน้าท่านพอดี
อืม
นะครับ
อ๋อค่ะก็คือแบบว่าอันตราย
ครับครับ อีกใช่เพื่อนที่เหลือก็หยิบกระเป๋าจากอีกที่หนึ่งไปเลยที่ท่านวางไว้หรือ
ค่ะ อืม
วางไว้ข้างๆตัวหรือกระเป๋าของท่านก็ล้วงกระเป๋า
อืม
คุณสุภาพสตรีอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
นะครับอันเนี้ยต้องขอเตือนนะฮะ
ค่ะเพราะว่าสำคัญมากเลยค่ะ
ขอเตือนมักจะ โดนกันบ่อยครับ
ค่ะค่ะนี่ก็คือข้อคิดดีๆนะคะจากพณท่านอรรณพนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชมเริ่มที่ประเทศแคนาดานะครับ นายประเสริฐบุตรสิงห์ขอนเจ้าของร้านอาหารไทยสาเทแอนด์มอลนะครับได้เปิดร้านจัดอาหารแบบบุฟเฟ่กลางวันนะครับเพื่อหาเงินช่วยเหลือชาวฟิลิปปินส์ที่ประสบ ภัยพายุไต้ฝุ่นไฮเยน นะครับมีชาวไทยและก็ชาวฟิลิปปินส์ที่อาศัยในเมืองโอ๊กวิลล์จังหวัดออนตาริโอมาร่วมงานกว่า 100 คนนะครับระดมเงินได้จำนวน 1,721 เหรียญแคนาดานะครับก็มอบให้กับทางตัวแทนของฟิลิปปินส์ไปแล้วนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็เป็นเรื่องที่ชาวไทยในต่างประเทศนะครับต้องให้ความสำคัญครับเนื่องจากจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับรวมทั้งเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในเดือนมีนาคม 2557 ทางคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งนะครับหรือกกต.รวมทั้ง ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งนอกอาณาจักรของกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศก็ขอเชิญชาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศก็ตรวจสอบ แล้วก็ลงทะเบียนใช้สิทธิเลือกตั้งนอกอาณาจักรได้แล้วนะครับในขณะนี้ครับ ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระให้ทางรายการนำเสนอนะครับส่งมาที่ thaioverseas1@gmail.com พร้อมนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ไปว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมได้ทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยเลยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย